กลับไปเลยอ่ะไม่เคยมีจนถึงวันเนี้ยไม่เคยมีลูกสาวไม่เคยใช้สายตาอย่างนั้นกับใครอีก
อืม น้องใจเคยได้ยินไหมว่า
แล้วก็
เมื่อ twinflame มารวมตัวกันมาเข้าคู่กันแล้วอะ เขาจะทำลายคำสาปของบรรพบุรุษหรือทำลายปมของคนที่อยู่รอบข้าง
ค่ะ
ของคนในครอบครัว
อืม
เออมันจะช่วยกันคลายอัตโนมัติแต่เริ่มจากตัว twin และคู่ twin ก่อน แล้วมันก็กระจายไปรอบข้าง
อืม
เพราะอะไร เพราะ twinflame อ่ะมันพลังงานสูงอยู่แล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
คนที่พลังงานต่ำ เพราะอะไรพี่ถึงบอกว่าพลังงานสูง ก็สิ่งที่น้องใจได้ปฏิบัติกับลูก ด้วยพลังงานสูง
ค่ะ
ด้วยความรักความเข้าใจพูดด้วยความเมตตา นั่นคือพลังงานสูง
อืม
เพราะเราใช้สติในการพูดในการ